สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องนะสบิม
สบายดีจ้าพี่น้อง
มื้อนี้เขาสิพาพี่น้องไป โบเบ้พี่น้องไปซื้อของเมื่อบ้าน
สิได้เมื่อบ้านอีกแล้วพี่น้อง
พากลับมากรุงเทพจะได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง
สิได้เมื่อพอกันอยู่ลาวแล้วบัดนี้
อาทิตย์หน้าเนาะได้กลับเนาะ
เฮ็ดงานอีกอาทิตย์หนึง
งานในอาทิตย์หนึ่งพี่น้องจะได้พ่อสะพิมพาอยู่ลาวได้เนาะพี่น้องอยู่บ้านได้มื้อนี้สิกลับบ้าน สิกลับไปแต่งงานว่าตอนนี้ <laughs> แต่งงานตอนเฒ่าพี่น้อง
ไป เดี๋ยวห้อง
ตอนนี้เขานั่งตุกๆพี่น้องเลย นั่งตุกๆไปโบเบ้จากใช่เฮ้ย จากโรงพยาบาลบ่แม่นจากหลังแบงเนาะ ทางโรงพักปะไซนะพี่น้องไปทางนี้
จากสน.พระประไส
จากสน.ปะไซนะ
ไปหาโบเบ
จากสน.ไปหาโบเบ้เท่าไหร่ก็
50 บาท
50 บาทพี่น้อง ว่าสิย่างเอาเคยย่างได้แต่ก่อนนะ มันฮ้อน
ปวดขา
<laughs> ตอน
ปวดขาเลยพี่น้องเอ้ย
นี้สปิมกับปวดขาดอกพี่น้อง
หาเวลาไปถ่ายคลิปก็ยาก
โดนๆสิได้เห็นสปิมลงคลิปเทื่อหนึ่งเนาะ อาทิตย์หนึ่งจังได้กะอย่าลืมกันด้วยพี่น้อง
ก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมมาติดตามสาวพิมพ์เนาะค่ะ ที่ให้ช่องสาวพิมพ์มียอดดูหลายแหน่ <laughs> แล้วก็มีผู้ติดตามหลายขึ้นขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณหลายๆ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่ ห่อนแห้งเลย สิได้เมื่อลีดสงกรานต์อยู่บ้านพุ่นแหละพี่น้องออกรถแล้วเปิ้ไปกันเลยพี่น้อง เอาก็จะได้ผ่านวัดยังก่อนเนี่ย
เออฝากกัน
วัดเทพสุรินทร์พี่น้องเนี่ยผ่านมาทางวัดเทพสุรินทร์เนี่ย อากาศก็โอ้ก้าวขนาดเลย ไป มาก็ฮอดสามแยกโรงพยาบาลโฮเซียวแม่นบ่เอ้ย โฮเซียวแล้วไปหันหน่อยเดียวก็โฮเซียวนะ
เออคนเดียว
เดียวหนึ่งมาพี่น้องฮอด โฮเซียว แล้วก็จะได้เข้าสู่โบเบ้พี่น้อง ไปเบิ่งว่าสิคือเก่าบ่เนาะโบเบ้
จักเป็นอะไรบ่ได้มาเหิง
บ่ได้มา หลายเดือนเนาะเพิ่นเอาเพิ่นจัดระเบียบใหม่พี่น้องไปเบิ่ง เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้โบเบ้บ่มีกลางคืนเลยพี่น้อง มีแต่กลางเว้นบ่เป็นจังไดหรือว่ามีอยู่บ่จักอะไรครับเขาไปโซนในบ่หรือไงก็พิมพ์
จักบ่ได้มาเหิงเลย
บ่ได้มาเฮิงเลยบ่จักเนาะ
น่ะโบเบกลางคืนยังมีอยู่บ่น่ะ
ก็ ซิ่งแล้วพี่น้อง คักๆ อากาศเย็น นั่งตุกๆ มาฮอดคลองผดุงกรุงเกษมพี่น้อง นี่ถ้าแต่เก่านี่เพิ่นสิขายเบิดอันนี้ แต่ก่อนนี่แถวริมทางนี่ แต่เดี๋ยวนี้
ต้องเข้าไปโบ๊เบ้
โบ๊เบ้สเตชั่น เขาต้องเข้าไปโบ๊เบ้สเตชั่นเนาะ ปกติสองข้างทางนี่สิเต็มไปด้วยร้านค้าพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็บ่มีขายเด้ ฟุตบาทก็เดินสบายบัดนี้
ลงไสเลย ลงนี่เนาะ แล้วก็กลับมา
ไปลงพุ้นแหล้ว ข้อยสิไปเบิ่งกางเกงก่อน เดี๋ยวข้อยสิปิดร้าน ไปลงหม่องสะพานนะ
หม่องสะพานเด้อลุง
หม่องสะพานนะ สิเข้าไปเบิ่งกางเกงก่อน
อ๋อ
โบ๊เบ้สเตชั่น แต่เก่านี่เสื้อสงกรานต์นี่เต็มเลยแถวนี้ สองข้างทางนี่เต็มไปด้วยเสื้อสงกรานต์เนาะพี่น้อง จอดนี่แหละครับลุง เข้าไปในนี่ ว้าว ฮอดแล้วพี่น้อง เอ้ย ฮอดแล้วพี่น้อง โบ๊เบ้ แต่บ่คือเก่าปานใดเนาะ โบ๊เบ้ น่าจะเป็นอยากเงียบๆ เข้าไปเบิ่งทางในมันพี่น้อง ร้านค้าก็สิบ่หลายคือแต่เก่าเนาะ สิ้นไหมเฮ้ย คำว่าสิ้นไหม เอ๊ะ เสื้อสงกรานต์นะพี่น้อง งามหลาย เพิ่นเริ่มขายเสื้อสงกรานต์กันแล้ว ตัวนี้ให้ข้อยเห็นในเฟซนะนี่บ่ เสื้อเห็นในเฟซนะนี่บ่ แม่นบ่ หรือว่าในเฟซเขาปรับสีเอาบ่ มันงามบ่
เย็น
ใช่ แซ่บ
1,000 2,000
คนขายก็ยังหลายอยู่พี่น้อง เออ ของอีน้อยน่ะหลาย ของอีใหญ่นะ นี่พี่น้อง เสื้อผ้า ช่วงนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์ก็สิมีเสื้อหลายสีได้นี่ งามๆ เออ มันใกล้สงกรานต์เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ล่ะ 25
ขายเลยพอดีเวลาซื้อเนี่ยจะเดาใจคุณ ขอบคุณมาก
เสื้อผ้าก็งามอยู่เลยเนาะเฮ้ยเนาะ
ส่ง 120 หนึ่งเขาขายแน่
ส่งเท่าไหร่ก็
TikTok 159 ร้อยอิหยัง
อ๋อ
120 อันนี้ส่ง 65 ผู้เฒ่า
นั่นนะบ่ ถ้าอยากไปประตูน้ำก็มีเฮือได้พี่น้องนะ เห็นบ่ มันมาจากประตูน้ำ คือเฮือนี่ก็คือฮอดประตูน้ำแม่นบ่ ฮอดไส ฮอดไสสะพิมพ์ ฮอดหลายบ่อนสะพิมพ์วะ <laughs> ฮอดไส ฮอดบางกะปิ ฮอดไกลพุ่นนะ ปุ๊บ ฮอดปุ๊บ มันก็ เข้าไป เอาพี่เอ้ย แดดพี่น้อง ชาวต่างชาติเพิ่นก็จะมาย่างเลยแถวนี้พุ้นนะ นี่เฮาเข้ามาหยังก็โบเบ้หยังนี่ โบเบ้ทาวเวอร์
โบเบ้ทาวเวอร์
สิเห็นอยู่บ่ล่ะ ร้านส่ง แน่ ปิดจ่อยเฮ้ย ร้านนี้นะ ไม่ได้พัดลม อ๋อ ลมผ่านเข้ามาทางนี้ เสื้อผ้างามเลยพี่น้องเอ้ย ยังหาร้านกางเกงยีนพี่น้อง มา เสื้องาม ว่าสิมาซื้อแบบนี้แหละ มาซื้อกางเกงพี่น้อง 700 กว่าบาท 790 พี่น้อง จัสติน
แล้วว่าประจวบเหมาะกับแบบปีที่แล้ว
แจ็คเก็ตกับ 950 พี่น้อง มักแบบใดนะ เพิ่นเอามาให้ละ
เนี่ย สีเข้มจะค่อยว่าเนี่ย อ่ะ เนี่ย สีขาเดบ
อ๋อ
ขาเดบ ขามันสีน้อย แต่บ่ค่อยมีของดอก เจ้าขาเดบบ่ สีนี้มีอยู่
เอาแบบนี้นะ
ใส่ทนดี
ของข่อยมีอยู่สี่ตัวนะ
เหรอ
ขาดเลย
ใส่ไปโลด
ใส่แล้วขาดไปนี่แหละ เดี๋ยวนี้มันใส่บ่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้มัน
เป็นหยัง อ้วนขึ้น
อ้วนขึ้น
เออ ถ้าอ้วนขึ้นก็บ่นั่นนะ แต่ถ้าขาดอาจจะใส่ไปโลด
ตัวหนึ่งก็ให้ร้านขี้ฟ้า ได้แล้วพี่น้อง นี่
นี่งาม
อันนี้มันสามยังเนี่ย
32 33จ้ะ
อ๋อ33
ใส่เดียวกัน ไปก็เลยเอานี่ใส่โดน
อ๋อ เขาต้องเอาเข้มก่อนหน่อยนึง
แมนพอสักไปสักไปสีมันก็ค่อยจืดค่อยจืดอ่ะนะ
อ๋อครับครับผม
ตัวเดียวเนาะ
ครับผม
โอเค
อืม
แกไม่จะเอาไปของ
ได้ ได้แล้วพี่น้อง สแกนเนาะ ได้มาแล้วพี่น้องกับจะพิมพ์
โอ้ยอาหารมาส่งแล้วนะ
<laughs> 700กว่าบาท เบิดโตพี่น้อง <laughs> บ่ซื้อก็จากใส่แล้วพี่น้อง จำเป็นต้องซื้อ เดี๋ยวเราไปมาเบิ่งโซนอื่นอีกพี่น้อง เสือวัยรุ่นพี่น้องดอนพี่บิน วัยรุ่นโตใส่ มาส่งเสียงกับซีบูดุนในพี่น้องเลย มันฮ้อน เกินบางคืนมันเต็มมันบ่แถวนี้เนาะ กำลังกลางคืนได้พี่น้องเลย ของก็สิหลายกว่ากลางเว้น
แล้วเขาเปิดหรือบ่บ่ฮู้
แต่ซุมื้อนี่ก็ยังบ่ได้เปิดเนาะเคยได้ยินก็จะว่าบ่ได้เปิดนะพี่น้อง
อ้าวมีหยังมา
จะซื้อเสือนะ
เออ
เฮ้ย
เสือมาใส่อะนะ
เอาสิขามไปโบเบ้เตเตชั่นพี่น้อง เบิ่งรถก็
เริ่มซาวดำกินแนมไปทางนั้น
คลองกุดุงกรุงเกษมพี่น้องมันได้ไปเรียนไหม คลองโบเบ้ สะอาดสวยงาม เป็นตะย่างเล่นยำแมลง
เปียก
<laughs> นะฮะ นี่ทำลินยำเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ยฮอด อย่างฮอดกับเจ้าพิมพ์เนี่ย เอากระจิมาคลองคะ <laughs> คลองค้างเขาว่า <laughs> ขามคลองพี่น้อง <laughs> นี่ ไปปูนเนี่ย ไปจะได้หอนโบเบ้เตเตชั่น แต่นี่ก็โบเบ้กันเนาะฝั่งนี้เนาะ แต่บ่แม่นเตเตชั่นเลย เสื้อผ้าเล็กน้อยพี่น้อง งาม ย่างลัดไปนี้พี่น้อง ดาราพิมพ์ เขาก็ย่างข้ามคลองตรงนั้น เฮ้ย ไปทางนี้ที่เป็นประตูน้ำแม่นบ่สาวพิมพ์ พอข้ามครับ ครับ ซอกซอย ซอกซอยตลาดโบ๊เบ๊พี่น้อง เสื้อผ้าก็งาม <laughs> เห็นแต่หัวสาวพิมพ์ เงียบเลยพี่น้องเอ้ย เข้ามาซอยกลาง <laughs> ฮอดแล้วพี่น้อง โบ๊เบ้สเตชัน <laughs> ย่างจะฮอดกับสาวพิมพ์เกือบสุก นี่พี่น้อง เข้ามาแล้ว โบ๊เบ้สเตชัน
นี่ เปิดทั้งกลางวันและกลางคืน
เด้อพี่น้อง สบายสิบา กลางคืนก็เปิดพุ่นนะ เด้อ
ศูนย์อาหาร
คนละฝั่งกับโบ๊เบ้ทางนั้น
ทั้งกลางวันและกลางคืน เชิญชั้น 2
ขึ้นเทิงบ่ หรือว่าย่างล่าง ย่างล่างเบิ่งเนาะ บ่แม่นเปลี่ยนกะบ่เฮ้ย หรือว่าเก็บนั่นน่ะเนาะ เขาเจ้าเปิดยามคืนค่อยว่าเนาะ
กลางวันและกลางคืน
ไปทางใด บรรยากาศเป็นตาเดินนะพี่น้อง แค่นี้งาม
ก็ยังบ่ได้ขาย
พี่น้อง
โอ้ย แดด
สิได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ฮ้อนกับสาวพิมพ์ยังฮ้อนแฮง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มารับชมพี่น้อง เดี๋ยวย่างห่มก่อน <laughs> สาวพิมพ์ลาพี่น้องหน่อย
ลาไหน
บ๊ายบายพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ลาไหนๆ เนาะ เขาว่านึกว่าเจ้าบ่ได้เปิด ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมติดตามพี่น้อง ทั้งพี่น้องเก่าและพี่น้องใหม่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่น้องเก่าและพี่น้องใหม่
บ๊ายบายพี่น้อง